จากสโมสรโรตารี่พระปฐมเจดีย์ครับวันนี้
ถามคุณหมอว่า มีมีผู้หญิงมาชอบเราหลายคนเนี่ยครับ
นี่
แต่ว่าเอ่อเราอยากจะคือเรารักอยู่คนเดียวเราเริ่มรักคนเดียวแล้วฮะแล้วเราอยากจะบอกเลิกกับเขาเนี่ยโดยมีความรู้สึกซึ่งดีๆให้กันต่อไปเนี่ยโดยที่แบบ
หมายความว่าตอนนี้เรามีมีมีแฟนหลายคนว่าอย่างนั้นนะฮะมีผู้หญิงมาชอบพอหลายคนแต่เราชอบอยู่คนเดียวทำยังไงที่เหลือที่เหลือจะจากเราไปอย่างที่เขาเรียกว่าเป็นเพื่อนกันต่อไป
อ่า ครับผม ครับผม
นะครับ วิธีก็ไม่ยากนักหรอกครับความจริงแล้วนะครับคือโดยหลักการเนี่ยถ้าสมมุติว่าผู้หญิงโดนผู้ชายทิ้งเนี่ยบางทีเนี่ยความเป็นสุภาพบุรุษมันไม่ค่อยจะดีนักนะครับผมอยากจะเรียนว่าสิ่งที่น่าจะทำก็คือเราน่าจะทำให้เธอทิ้งเราไปนะครับอันนั้นจะเป็นทางที่ดีมากเช่นถ้าเรารู้ว่าเธอกลุ่มนั้นเนี่ยนะครับเขามีหนุ่มอื่นมาหมายปองยังไงบ้างนะครับก็ให้หนุ่มอื่นเนี่ยเข้ามาแสดงความพยายามมากขึ้นแล้วเธอก็เห็นว่าเราเหินห่างไปในที่สุดผู้หญิงเขาก็คงทนเราไม่ได้ครับบอกว่าเราไม่ค่อยจะดีนักแต่ว่าเราก็ต้องพูดทุกคำว่าเราเป็นเพื่อนกันนะเราไม่ได้คิดอะไรเกินเลยกว่านั้นนะครับแต่ว่าอย่างนั้นเนี่ยเราไม่ค่อยจะคิดเมื่อมีคนหนึ่งเข้ามาคิดแทนแล้วเราไม่คิดผู้หญิงย่อมไปหาคนที่คิดแน่นอนนั้นเป็นวิธีที่เขาเรียกว่าง่ายๆให้เธอไปจากเราเราอย่าไปจากเธออันนั้นเป็นสิ่งที่จะทำให้ผู้หญิงเสียความรู้สึกเยอะครับ
ครับ
โอ้น้องโรตารี่ไม่รู้สึกรักพี่เสียดายน้องมาเลยนะครับ
มีมีบ้าง
คนนั้นก็ดีคนนี้ก็มันอะไรอย่างนี้ไม่มีเลยเหรอฮะ
มีบ้างค่ะ มีบ้างมีบ้างน้องบอก
อ๋อ ต้องให้อ่าองค์ประกอบอื่นมากระตุ้นให้เขาจากเราไปโดย โดยธรรมชาติ
คือบางครั้งก็ควรจะให้เขาเขาเขาจากเราไปด้วยความรู้สึกที่ดีต่อกันว่าเขาเป็นคนไปนะนะครับเขามีอะไรที่ที่ที่หมายบ้างอันนี้ก็จะดีครับ
อ่า